เมื่อเด็กช่างใช้ปืนจริงยิงกันได้จะมันขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไอ้นี่มึงยอมพวกกูเหอะไอ้เหี้ยกูจะปล่อยชีวิตมึงไป มึงไม่ยอมกูชาร์จไอ้สัตว์ เจ็บไอ้เนี้ยมันเจ็บไอ้เนี้ยมันจะเจ็บมันจะตายไอ้เหี้ยนี่จะตาย
เริ่มมาจาก zero และไม่มีเพื่อนอยู่คู่กายกูไม่ใช่เด็กเส้นไม่ใช่ลูกท่านหรือลูกนายกูโตมาด้วยศักดิ์ศรีด้วยสายเลือดลูกผู้ชาย
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเด็กดนเลบานอนในเซิร์ฟเวอร์4 King Gangster 2022 นะครับทุกคนซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับจะต่างจากเซิร์ฟอื่นที่นี่ไงเห็นไหม ใช้ปืนจริงนะครับทุกคนแล้วปืนจริงเนี่ยสามารถยิงคนตายได้จริงๆนะผมก็เพิ่งไปยิงพวกเด็กชื่นมาเมื่อกี้ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราสุ่มโรงเรียนก่อนเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีกาชาปืนผู้เล่นใหม่นะครับผมนี่อันนี้เลยเราก็จะสุ่มนะครับได้มาเป็น pistol นะครับผมซึ่งมีปืนลูกซองแล้วพวก SMG ด้วยนะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านล่างนะครับทุกคนไป ซึ่งผมแต่งตัวมาเป็นแบบพวกแนว UK ดิป่ะทุกคนดูนี่พวกกูไม่แก๊งหรอกแต่ชอบซีโวกไง โต๊ะ craft นะครับจะอยู่ด้านล่างมีปืนหลายๆอย่างเนี่ยให้ craft เลยนะครับทุกคนนี่มียิงกันตายตรงนี้ด้วยเลือดอาบเลยเย็ดแม่ อันนี้นะครับจะเป็นเนี่ยโต๊ะ craft ปืนลูกซอง craft กระสุน craft อะไรอย่างเงี้ยนะครับใช้ของเนี่ยประมาณนี้เลยหมวดหมู่อาวุธคือมีอาวุธสั้นด้วยนะครับผมไม่ใช่มีแค่ปืนอย่างเดียวอันนี้เป็นปืนพกนะครับเป็น combat pistol อะไรเนี่ยต่างๆปืนกลเบาเนี่ยมี SMG มีอะไรให้ craft นะครับทุกคนซึ่งเป็นตามยุคไปนะครับฮัลโหลเพื่อนพร้อมยังเนี่ยมึงจะไปบุกไหนเนี่ย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ปะ
พร้อมตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วไป
เฮ้ยไปด้วยเพื่อนไปด้วย
ไปเลย go ไปเลย go
โดนเหมือนพีเซ็กโอซีกูเลย
เอางี้เดี๋ยวเราคุยกันก่อนเฮ้ยมึงอย่ายิงกันเองเดี๋ยวเราคุยกันก่อนว่าเราจะไปโรงเรียนไหนดีวะเพื่อน
โรงเรียนใกล้ๆอ่ะ
เอาโรงเรียนที่มันเยอะๆเนี่ยโรงเรียนอุ้ยเราเยอะสุดว่ะเอาโรงเรียนกนกแล้วกันมันมี8คนอ่ะไปดิ
ปดีปดีปะปะปะ
เดี๋ยวกู mark ให้
นำเลยนำเลยนำเลย
อันนี้เป็น
เพื่อนแถวไหน
แป๊บนึงกนกขวาล่างกนกขวาล่างขวาล่างมันเป็น
นำเลยเพื่อนนำเลย
วัยรุ่นปีศาจตอกจันไอเนี้ยมึงอย่าไปถีบเขาดิเพื่อน
ไป
เอ้ยอันนี้ใครอ่ะอันนี้แว้นตรงจริง
กูบอกแล้วนะใครขึ้นมา
กูชงเชงครับกูแว้นชง
ตามมาเว้ยตามมาเว้ยถือปืนรอเลยเว้ย
เดี๋ยวกูพาไปยิงเลยมึงมีปืนอะไรเนี่ยมึงพกปืนอะไรมาวันนี้
ไปเว้ยไปเว้ย
ปืนโหดอ่ะกูอ่ะ
เฮ้ยดีๆเนี่ยดีๆเนี่ย เฮ้ยมึงม้วนได้ด้วยเหรอเฮ้ย เนี่ยเอาดีๆเอาเป็นทางการดิ
ขับรถไรวะเนี่ย
เอาดีเอาดี
บอกว่าไงนะมึงบอกว่าไงนะมอส
ขับรถอะไรวะ
มันจอง
ขับรถอะไรมึงไม่ดูไอ้ควายเว็บ125ไอ้โง่
110ครับไม่ใช่
มันต้องเป็นอย่างนี้แหละรถอย่างเงี้ย
ไอ้เนี้ยขอบรถเราดุ้งก็บอกว่า
ใครแซงหัวหน้าแก๊งมึงโดนนะ เอ้ยมึงลงไปดิมึงลงไปดิ
ใจเย็นใจเย็นเราจ่าฝูงไอ้เหี้ยดูข้างหลังแม่งชนทุกเสาเหมาทุกป้ายกันเต็มเลยน่ะ
ขับเป็นไหมวะไอ้เหี้ยไอ้โดนกูรู้สึกว่ามัน
โดนกูหมอบสวนนะโดนกู
เฮ้ยทำไมรถมันแรงจังวะ
มันหนักมึงอ่ะ
หนักควยกู เฮ้ยนั่นไงเด็กกระหนกมันเพิ่งยิงเด็กชื่นไปน่ะที่โรงเรียนมันน่ะ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่แม่งประสงโจรแต่โดนใจเหรอวะ
ส่งโจรแต่โดน
กูเล่นแน่ยิงยางกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยพวกกันเอง
กูว่า เฮ้ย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 
โดนด้วยโดนด้วยโดนด้วย
เฮ้ยใจเย็นนี่ยางกูแตกนี่
ไปหน้ากระหนกเว้ยเหี้ย
ไหนมีคนที่ไหนแล้วเพื่อนมีเปล่า
ลงดิเฮ้ย
ลงเหี้ยไม่มีคนเลยสัตว์
ไปชื่นนะไปชื่นไปชื่น
ชื่นอยู่กันเยอะเหรอ
น่าจะมี
ไปเดี๋ยไปชื่นเว้ยไปชื่นเว้ย
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้
ยแม็กลงเลย
ยิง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 
พีซีเอ็กคันนั้นทำไมช้าจังกันหนักไอ้ซิกกระเป๋าอ่ะ
ไม่รู้ว่าถ่วงให้แล้วแต่มันก็ไม่ไปอ่ะน่าจะหนักคนขับอ่ะ
มันยิงยางกู
มันเป็นโรคชอบยิงยางนะเว้ยลุยสัตว์หมาเย็ดแม่ซิกเนี่ยกูว่ายิงกันเองดีกว่ามั้งเนี่ย
โดนกูขอ
ไอ้เหี้ยในเกมฟอร์มช่างตัวจริงฟอร์มอ้วน
ฟอร์มอ้วน
กูไม่กลับไปรับด้วยไอชาติหมาเนี่ย
ปล่อยมันว่ะไอ้เหี้ย
กูเตะมันตกรถ ป้ายหน้าชื่นเว้ยไอ้เหี้ย
ใจเย็นรอก่อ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 นโอ้มีคนไหมเนี่ย
โอ้โล่งจัดอ่ะ
มันไปไหนกันหมดวะ มันอยู่ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
คนก็ตั้ง10 กว่าคน
ไปยัง
ไปกระหนกกันหมดแล้ว
ใช่เหรอกระหนกเหี้ยอะไรกูมึงมั่วแล้วกูเพิ่งมาจากกระหนก
เมื่อกี้กระหนกเมื่อกี้มันตีผมแล้วมันบอกว่ามันกลับโรงเรียนไปแล้วเพราะโรงเรียนพวกผมตามไป
ได้เดี๋ยวเจอกูดักเล่น มึงเรียนชื่อเหรอสัตว์ถอดช็อปน้องไม่งั้นหัวกระบาลมึงโยกแน่
งั้นไปเอาแม่งเลยว่ะวะเพื่อนลง
เฮ้ย
รถกูไอ้สัตว์
ใจเย็น
ซ่อมให้ครับพี่ชาย
ซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
เนี่ยคืออย่างเงี้ยเนี่ยขับรถอย่างเงี้ยมึงเห็นไหมแบบเนี้ยเสาไฟฟ้าจองทุกคนเว้ย
ดูมันโค้งดูมันโค้งดูมันโค้งอุ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยนี่ไงสัตว์
มึงขับชนเพื่อนกูทำเหี้ย
เฮ้ยสัตว์ชนเพื่อนกูไม่ไว้เหี้ย โอ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิงมึงยิงใครอ่ะเฮ้ยมันยิงเรามันยิงเรามันยิงเราเหี้ยมึงเจ็บเหรอเพื่อนโอ้ยโอ้ยเพื่อนเจ็บเหรอปั๊มยาก่อนโอ้ยใส่เม็ดกระสุนก่อนนี่เม็ดกระสุนหมด
ไอ้เหี้ยลืมชักก็
โดนกูโดน
หายแล้วรถจะลบแล้ว
เล่นมันดิเล่นมันดิ
ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
อยู่บนเขาเว้ย
เจ็บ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 
โดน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 จะตายจะตายจะตายเข้าตรงนั้นเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ9 มมเราพร้อมลุยเลย
หนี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 
เราว่าเราต้อง
ไปโรงเรียนมัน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 
ไปเจอกันโรงเรียนเว้ย ไปหน้าบูมึงแม่งไม่กล้า
นี่ไงนี่ไงไอ้สัตว์มึงแม่งไม่กล้าวัดไอ้ควยไอ้ควยเอ้ย
เฮียแม่งกากจริง ๆ เลย
เอาแม่งเลยเนี่ยโรงเรียนมันเนี่ยเข้าไปในโรงเรียนเลยโอ้ยเนียด
มึงลงดีๆเพื่อน
ขอโทษ
เอามันเพื่อน
เอามันเลยสัตว์ในโรงเรียนมันจะมีใครปะวะ
ไอ้สัตว์กับกูไหม
มีคนไหมเนี่ยโรงเรียนมันเนี่ยกูไปมา3โรงเรียนแล้วกูเป็นราชาแล้วเนี่ย มันมีคนไหมวะคนมันอยู่โรงเรียนไหนวะ
มันอยู่ไหนวะ
เฮีย30 กว่าคนมันอยู่ไหนหมดวะ
แล้วหน้ากูยังแก่เลยนะโอ้
เฮ้ยไอ้เฮียมันยิงเพื่อนเราไม่หยุดเลย โอ้โหยิงหัวมัน
โอ้ยเฮียกูยิงเพื่อนตัวเอง
เอามัน
ไล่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 
เฮ้ยไล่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 ไอ้เนี้ยไล่เนี้ยไล่
ไล่เลยไล่เลยไปไป
เนี้ยขึ้นมาเนี้ยขึ้นมา ไอ้มอสขับเวฟไอ้มอสขออนุญาตจองกันนี้เด้อ
ไปเว้ยเฮียขับบูดัดอับปุย
ไอ้เหี้ยมันไปไหนแล้ววะไอ้เวนนั่นน่ะ
มันเร็วจังวะไอ้สัส
นู่นเพื่อนเราไล่ยิงอยู่เพื่อนเราไล่ยิงอยู่ เฮ้ยเพื่อนเราโอ้โหเพื่อนเราตามจัดอ่ะดูดิ
เอามันหน่อยเว้ยเอามันหน่อยเว้ย
ถอยถอยถอยลุงใหญ่มาแล้ว
แพ้ไม่ได้เว้ย
เชี่ยไล่ยิงแม่งจะหนีเข้าบ้านคนรวย ไอ้เนี้ย
มันเชี่ยอะไรวะ
มันจะจนตอกแล้วมันจะจนตอกแล้วไอ้สัตว์เนี่ย เข้าหัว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 
ชิบหายแล้ว
เข้าหัวแล้วเข้าหัวแล้ว
กระสุนหมด มึงลงมา
ตาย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  ตายแล้วมั้งเฮ้ยมันไม่ตายมันปั๊มยาไอ้สัตว์ โอ้ยเนี้ยเนี้ยขึ้นมาเนี้ย เอามันดิสัตว์ โอ้โห
เพื่อนเอามันเพื่อน
แก๊งเราแม่งเถื่อนจัดอ่ะมึงดูดิ เอามัน
ยิงหัวยิงหัวมัน
ไอ้เหี้ยก็มันปั๊มยามันมุดหัวไอ้สัตว์ยิงหัวยิงหัวยิงหัว
สัตว์ไอ้สัตว์เอาไป มาคนเดียวมึงเฟี้ยวเหรอไอ้สัตว์ฮะ
เอาให้ตายเอาให้ตายดิ
เฟี้ยวเหรอมึงเฟี้ยวเหรอไอ้น้อง
ยิงมันดิ ไอ้เหี้ย
มึงคิดผิดมากที่มึงทำกับพวกกูอย่างนี้ไอ้สัตว์
นี่ไงเอามอไซค์ดันดิมึงเฮ้ยเอามอไซค์ เนียด
ไม่เกี่ยวกับกูเลยเพื่อนรัก
โอเคเพื่อนเดี๋ยวกูเติมเฮ้ยมันล่วงแล้วมั้งตายแล้วมั้งน่ะ ไปดูศพแม่งดิตัด อุ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ยแม่
สัตว์มึงมาดิเฮีย
โอ้โหน้องโกสุด เอามันไปไหนแล้ววะ
ขึ้นมาทำเฮียอะไร
มึงขึ้นทำเฮียอะไรโดนปืนในประดิษฐ์กูดิตายนะ
ตาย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 เข้าหัวเข้าหัว
ตายดิ
กูยิงตายไอ้เหี้ย
มึงอย่าพึ่งมันไม่ตาย
มึงเอาเข็มขัดมาดิมึงเอาเข็มขัดมันดิไอ้โดนมึงเอาเข็มขัดมันดิ
เอาชอบเอา
เอาชอบไปเอาชอบไป
พี่เซ็กนี่มึงแต่งไหมวะเพื่อน
แต่งดิยังไม่ได้แต่งเลยเพื่อนอันนี้เดิมๆ
ทำไมมึงไม่ใส่ป้ายทะเบียนวะเดี๋ยวโดนจับนะเว้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่เฮ้ยมีไอ้สัตว์เฮ้ยนี่ไงนี่ไงบูไอ้เนี้ยเอาดิเหี้ยบู
เหี้ยอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์
ไอ้เนี้ยปืนดีที่หมายเนี้ย ตายตายสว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 ย มันมีข้างนอกอีกข้างนอกอีกบ้าน
ไอ้โดนเพื่อนมานี่ก่อนไว้เพื่อน
มีฉากบูอยู่หน้ามีฉากบูอยู่หน้านู่นนู่น
ไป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 ไอ้เนี้ย
ฝั่งนี้คนเต็มเลยมา
ไปไปไอ้เนี้ยมาเนี้ยเร็วเร็วเนี้ย
คนเต็มเลย
อุ้ยเชี่ยมีระเบิดใหญ่ด้วยสัตว์มันมีระเบิดด้วย ไอ้เชี่ยแม็กไง เฮ้ยมันไปยิงกันตรงไหนอะเพื่อนเราบอกว่ามันเยอะอะเชี่ยซัดกลางปั๊มเลยเหรอ เชี่ยวัยรุ่นยกพวกยิงกันเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยตัวมันไปแล้วเอาดิเอาดิ ยิง ยิงยิงยิง เอ้ยเอายิงมันยิงมันจะตายแล้วจะตายแล้ว อัดมัน
มันเนี่ยมันถือไม้ทำไม
ไหวป้าไหวป้าไอ้สัตว์ต่อยไม้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่เออ
แล้วก็เท่าไหร่11
อันนี้มีตังค์ปะมีเศษตังค์ปะ
เศษตังค์เหลือ
อันนั้นเสียใจเพื่อน
เพื่อนอะไรวะ
เรามีเด็กแถวเนี้ยไอ้โดนมาปืนนี้
เหี้ยเอ้ยกูให้
ไอ้โดนเจอเด็กโดน
หรอเรียนไหนวะพวกมึงอ่ะเออว่าไงน้อง
ผมมาจากไทยพัฒนาครับ
เอ้ยอ๋อมาเรียนจากแถวนู้นเหรอโอเคโอเคระวังตัวระวังเนื้อระวังตัวหน่อยนะเว้ย
ผมรู้จัก
เฮ้ยเองเด็กไทยพัฒน์เหรอวะ
เออ
ผมรู้จักพี่ด้วยพี่ดอน
เออใช่เหรอพี่มาจากไทยพัทลุงอ่ะ
พี่มาจากไทยพัทยาป่ะน้องชาย
เออ
เพื่อนเราแคสคนนึงอ่ะ
เออไม่เป็นไรปล่อยแม่งไป
แล้วพี่ก็ย้ายไปอยู่เด็กบ้านมีคาตานะด้วย
ไปไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยไปยิงเด็กอื่นหน่อยดีกว่า
กูไม่มีรถไอ้เหี้ย
มึงก็วิ่งเอาเด็กสัตว์
มึงก็ซ้อนเพื่อนอ่ะซ้อนเด็กอ่ะ
แต่เอสพันไหนอ่ะ
ไปบู
ไปด้วย
บูมี8 คนไอ้เนี้ยมึงทำอะไรอ่ะ
ตบปากเพื่อนอ่ะปืนตบปาก
ไอ้สัตว์ถ้าตบโดนถังน้ำมันอ่ะตายเฮ้ยมีตำรวจด้วยว่ะ เฮ้ยกูคิดอะไรออกแล้วเอ้ยพวกมึงตามกูมานะเดี๋ยวขับตามกูมานะเพื่อนเคปะ
จัดไปพวก
ให้เพื่อนเราอ่ะมารอในนี้นี่มารอในนี้เพื่อนเรามารอตรงนี้เดี๋ยวจบเพื่อนเดี๋ยวมึงรอในนี้นะเดี๋ยวกูไอ้เนี้ยจะไปตกปูนนะไอ้เนี้ยมึงจะไปไหน
ได้
มึงบอกเพื่อนที่เหลือด้วยมารอในนี้เดี๋ยวกูขับรถล่อผอบ
เฮ้ยมึงบอกคนอื่นมารอตรงนี้นะเว้ย
เออเดี๋ยวกูขับรถล่อผอบมาในนี้
จกปูนก่อนแล้วกูจะเอาตำรวจมาแล้วมึงยิงมันได้เลยเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูลองบนยิงดีกว่าเนี่ย พอดีเลย
เฮ้ยมึงไม่ยอมบนล้อหลังกล้องเดี๋ยวมันเห็น เชื่อกูเหอะเดี๋ยวกูล่อตำรวจมานะเพื่อนรอ
ได้เพื่อน
ไอเนี้ยเราต้องล่อให้ไปถึงตรงนู้นนะเว้ยไม่โดนผอบอยิงก่อนนะเว้ยเพื่อน
ได้เพื่อน
ถ้าแบบมันตุกติกก็เล่นแม่งเลย
จบแล้วเพื่อน เชี่ย
ได้ว่ะเพื่อน
กูพลาดว่ะเพื่อนสับเอ้ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรกูจบไม่เป็นว่ะ
ไม่เป็นไรตามแผนตามแผน
เราได้เอาแน่
ฮะ
ไอ้โดนหลังมึงเพื่อน
ไอ้สัตว์มึงพูดว่าไงนะ
มึงรอกูจกเสร็จก่อนมึงลงยิงคากระบาลแน่ไอ้เหี้ย ดูซะแล้วว่ามึงเล่นกับใครอยู่สัตว์กูเนียดอินเว้ย
เออกูก็โดนอินเว้ยมึงใครวะ
เออมึงใครวะไอ้สัตว์
กูถามว่ามึงใคร
บิ๊กบุรพา
บุรพา
แล้ว
อะไรสัตว์หยุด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 เอาไอ้สัตว์ไม่หยุดเหรอไอ้เหี้ย
แม่งเลย
เหี้ยนี้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี้เกือบตาย
เอ้ามันขับรถล้มเพื่อน
เอ้าไอ้เหี้ยเอามันดิ
มึงโง่จังวะไอ้เหี้ย
ตามไอ้เนี้ยตามมันเจ็ด เจ็ดแม่ผบไม่มาเอาไอ้เหี้ยนิกเลยละกัน มันไปไหนละ
มันโดดลงไปลงถังขยะเพื่อน
สัตว์เงาหูใช่ไหมไอ้เหี้ย ไอ้นี่มึงยอมพวกกูเหอะไอ้เหี้ยกูจะปล่อยชีวิตมึงไป มึงไม่ยอมกูชาร์จไอ้สัส
ไม่ยอมหรอก
เจ็บเจ็บไอ้เนี้ยมันเจ็บไอ้เนี้ยมันจะเจ็บมันจะตายไอ้เหี้ยนี่จะตาย
ไอ้ผมขอโทษพี่ผมขอโทษพี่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 
ขอโทษเชี่ยอะไรวะถ้าขอโทษมันหายคนตายไม่มีบนโลกใบนี้หรอกไอ้สัตว์
ไอ้โง่
มันตายแล้วเพื่อน
สัตว์ไอ้เหี้ยตอนแรกจะล่อซื้อผอบอไอ้เหี้ยนี่มาตายแทนว่ะ
เริ่มมาจาก zero และไม่มีเพื่อนอยู่คู่กายกูไม่ใช่เด็กเส้นไม่ใช่ลูกท่านหรือลูกนายกูโตมาด้วยศักดิ์ศรีด้วยสายเลือดลูกผู้ชาย